Love
เฮ้ย hey you move
is stronger
you in the way make way
than space.
โอ้ยเกะกะจริงๆ
Guys, Lady Boners over here.
เลย โอ้ยพี่เต้ครับเนี่ย in the way กันหมดเลยเนี่ยอืมอะไร
นะ เบาๆหน่อยเขาดูหนังกันอยู่ และนี่คือไงอยู่แจ้งวัฒนะทางด่วนยังไม่ไกลพอเหรอเอ้าเห็นบอกให้ทำทางให้อะทำทางทำทางทำทาง
เอ้า ทำไม อ๋อทำทางคืออะไรครับ
ก็เหมือนที่น้าบอกอะ make way make way อะ
make way
เออ
make way ก็แปลว่าขอทางหน่อยครับ
อ๋อแล้วแล้วก่อนหน้านี้พูดอะไรอีกนะ
เออ ก่อนหน้านี้ก็บอก hey you move ครับผม
โอ้โหจะแปลเป็นไทยก็คือ
ก็คือคุณครับขยับหน่อยครับ
ตายแล้ว hey you move เด็กเฮ้ยอึงอ่ะขยับหน่อย
อ๋อเธอ
ไม่ได้เลย
อ๋อไม่สุภาพ
make way ก็หลบไปหลบไปหลบไปไม่ได้
อ๋อ make way ก็ไม่ฮะโอ้แล้วเมื่อกี้ผมพูดคำว่า
โอ้ยตายแล้ว
in the way in the way ด้วยแปลว่าอะไรครับ
เกะกะอ่ะ
โอ้สามอย่างพูดไม่ไม่สุภาพสักอย่างเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้เลย
โอ้ยได้ครับได้ครับถ้างั้นจะขอทางนะครับคุณผู้ชมจะไป hey you move ไม่ได้นะครับอาจจะต้องใช้ excuse me please นะครับเราจะเป็น
ใช่
uh, pardon me pardon ก็คืออะไรนะครับหรือ uh, pardon me อะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ถ้าทางง่ายๆสุดก็คือ excuse me ง่ายๆเลย
และคำ keyword สำคัญนะใส่ไว้เมื่อไหร่นี่ได้ได้ผลตลอดคือ please
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ excuse me please ก็จะแปลว่าขอทางหน่อยครับนั่นเองฮะอ่านะครับผมเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ นั่นเองนะแต่แต่เจ้สองสามคนเนี่ยนะเขาเขาทั้งเสียงดังนะนะแล้วก็เนี่ยเอาเท้าขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้น่าเกลียด
ใช่นะครับไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะเมาส์นะครับเดี๋ยวแถวนินทาลับหลัง talk behind their back
ชัดเลย
talk behind their back คือนินทาลับหลัง
ทำอยู่ตอนนี้
นะครับผมสามสาวคนนี้ they're bad girls นะครับพี่เต้
แต่นี่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่ดีธรรมดานะนะสามสาวคนนี้เป็นแม่คนด้วยนะรู้เปล่า
ฮะ จริงเหรอ
เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Bad Moms
Bad moms
คราวนี้มันมีจังหวะที่สามสาวเนี่ยเขาไปป้ากันแหมๆเนี่ยนะครับแล้วก็ไปไปดื่มดื่มน้ำผลไม้กันอยู่นั่นแหละ
อ่าไป get together ไป meet up มาไปนัดพบปะสังสรรค์กัน
get together ครับผม
get together meet up แล้วไงฮะ
โอเคนะเขาไปคุยกันเสร็จบอกเนี่ยฉันเนี่ยจะอยากจะรู้จริงๆว่าที่ฉันเลี้ยงลูกมาอยู่ทุกวันนี้มันดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนคนหนึ่งก็เลยตอบไปว่า
Yeah, that's the worst part about being a mom, though, is you don't know whether or not you're doing a good job until they're fully grown.
Yeah, that's the worst part about being a mom, though, is you don't know whether or not you're doing a good job until they're fully grown. Yeah, that's the worst part. นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่แย่ที่สุดนะฮะหรือว่าเรื่องราวที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับการเป็นแม่ about being a mom อยู่ด้วยนะครับ เห็น verb ing นะครับ ก็ถ้าไม่มี verb to be แถวนั้นก็จะแปลว่าการเป็นหรือการอะไรบางอย่างนะครับ
ครับ
That's the worst part. So คำว่า worst ใส่ตัว t นะครับ คุณผู้ชมมี the ด้วยแปลว่าขั้นสุดของ bad ก็คือแย่ worse than ก็คือแย่กว่าและ the worst คือแย่ที่สุดนั่นเองนะครับ That's the worst part about being a mom though นะครับ
ครับ
though ที่อยู่ท้ายประโยคหรือกลางๆนี้ก็เหมือนกับว่า even though ใช่ไหมครับ even though นะครับก็เหมือนกับถึงแม้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดี แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงฉะนั้นคำว่า
อืม
though นี้ก็แปลว่าถึงแม้ว่านั่นเองนะครับ is you don't know whether or not you're doing a good job มันก็คือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรากำลังทำงานที่ดีหรือเรากำลังทำผลงานได้ดีหรือเปล่า
อ่า
เพราะ do a good job
ทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า
หน้าที่ที่ดี do a good job แปลว่าทำผลงานออกมาได้ดี หรือทำหน้าที่ที่ดีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
until they're fully grown จนกว่าเนี่ยนะครับ เด็กๆนั้นก็คือโตเต็มวัย แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไป
เติมใหญ่
ไปเติบโตอยู่ในชีวิตในในอนาคตในวัยผู้ใหญ่ของเขาเราจะได้รู้ว่า
ถูกต้อง
โอ้โห ลูกเรานั้นสำเร็จนะหรือลูกเรานะทำไมมันนะโตจะตายแต่มันมันยังอยู่แบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะอืม
นั่นแหละฮะเพราะเราเลี้ยงมายังไงสะท้อนเหมือนกัน
อ่า ซึ่งแน่นอนครับมาติดตามต่อนะครับว่าแม่ สาม คนนี้นะครับเขาจะเลี้ยงลูกกันอย่างไร ลูกจะออกมาเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดี ติดตามในช่อง Mono Twenty-nine นะครับ และทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเย็น ๆ แบบนี้ เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันสักหน่อยก่อนภาพยนตร์เข้ากับรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้นะนะ ตั้งแต่มี Mono ยี่สิบเก้า มานะ โอ้ไม่ได้เข้าโรงหนังมานานแล้ว เพราะว่าแบบดูหนังดีๆ ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ
โนนะครับผมนะฮะแต่ที่จริงผมชอบดู cinema มากเลยนะครับ
เหรอ
ใช่ครับอืม
เออน้ามาดูโรงภาพยนตร์น้าไม่เข้ามาดู
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับมาดูหนังนี่ครับอ๋อ
ที่อยู่บนจอเนี่ยนะครับนะมันคือฟิล์มหรือ movie อ่า
ใช่ครับ อ่า อ๋อแล้วโรงหนังเรียกว่าอะไรนะครับ
ถูกต้อง cinema หรือ theater
อ่าหรือว่า หรือ movie theater ก็ได้ so cinema หรือ
ใช่
movie theater นะครับ
ทุกวันนี้ยังไปโรงหนังอยู่ไหมถามจริง
เอออ๋อไม่ได้ไปโรงหนังครับไปโรงอื่นครับผม
อ๋อ
อืม
เป็นโรงอะไรครับ
อ๋อก็ไปโรงเรียนลูก
อ่า
แล้วก็ไปโรงรับจำนำนะครับผม
โรงรับจำนำไปไหม
นะ ก็เอาเงินนะครับไปให้ลูกไปเรียนหนังสือต่อไปครับผม
pawn shop pawn shop
ใช่ครับฮะหนังโป๊เหรอ
pawn แปลว่าโรงรับจำนำ pawn shop สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง
อ๋อ
YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono twenty-nine และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้าดอท
mono twenty-nine dot com.
คอม